เว็บไซต์ AutoThailand ขอท่านเข้าสู่การทดลองขับ Porsche Cayenne E-Hybrid Porsche ประเทศไทย โดยบริษัท AAS Auto Service ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่าย รถยนต์ Porsche แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดกิจกรรม Porsche Cayenne E-Hybrid Driving Experience สองพันสิบแปด เพื่อได้สัมผัสสมรรถนะของรถที่ติดตั้งขุมพลัง e-Performance ของรถยนต์ Porsche Cayenne E-Hybrid ณ สนามปทุมสปีดเวย์ โดยแบ่งการทดสอบเป็น สาม สถานี ได้แก่ สถานี Handling เป็นการทดสอบบังคับควบคุมตัวรถ การทรงตัว และการตอบสนองพวงมาลัยอย่างรวดเร็ว สถานี Braking เพื่อสร้างความมั่นใจในการเบรก และความปลอดภัยในสถานการณ์ฉุกเฉิน สถานีสลาลอม ทดสอบความรวดเร็วมั่นใจ และความแม่นยำของตัวรถ ระบบช่วงล่าง และระบบอัจฉริยะต่างๆของ Porsche ที่มีกันมาแบบเต็มคัน Porsche Cayenne E-Hybrid ใหม่ มาพร้อมขุมพลัง e-Performance เครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ตัวเครื่องยนต์ให้พละกำลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า ทำงานประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า โดยสามารถให้พละกำลังรวมถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า ที่ ห้าพันสามร้อย ถึง หกพันสี่ร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง ห้าพันสามร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด Tiptronic S ที่ทาง Porsche เคลมอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ ห้า วินาทีสำหรับแบตเตอรี่ที่ติดตั้งใน Porsche Cayenne E-Hybrid รุ่นใหม่นี้ จะมีความจุของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมจาก สิบจุดแปด เป็น สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยสามารถชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มความจุภายใน เจ็ดจุดแปด ชั่วโมง ด้วยไฟแรงดัน สองร้อยสามสิบ โวลต์ ผ่านสายต่อขนาด สิบ แอมป์ ส่วนในกรณีใช้อุปกรณ์พิเศษ Onboard Charger เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ ด้วยแรงดัน สองร้อยสามสิบ โวลต์ ผ่านสายต่อขนาดกระแส สามสิบสอง แอมป์ จะสามารถชาร์จแบตเตอรี่จนเต็มภายในระยะเวลา สองจุดสาม ชั่วโมงเท่านั้น ช่วงทดสอบ Porsche Cayenne E-Hybrid กับทีมงาน AutoThailand โดยการทดสอบ Porsche Cayenne E-Hybrid ครั้งนี้ จัดขึ้นที่สนามปทุมสปีดเวย์ แบ่งเป็น สาม สถานี โดยในรอบแรกนั้น ทีมงาน Porsche จะขับพาดูลายเส้นทาง พร้อมแนะนำการขับขี่ทั้ง สาม สถานี เริ่มสถานีแรก Braking ที่จะเป็นการออกตัวจากจุดหยุดนิ่ง ขับทำความเร็วตรงมา จะมีไพลอนวางดักให้หลบซ้ายขวา และทำการเบรกให้รถหยุด พร้อมควบคุมพวงมาลัย หากหลบไปทางช่องทางที่ต้องการ ความรู้สึกในการขับขี่ ต้องบอกว่าอัตราเร่งจากจุดหยุดนิ่งของ Porsche Cayenne E-Hybrid ทำได้อย่างรวดเร็ว จากพละกำลังของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ที่สามารถให้อัตราเร่งดึงกันแบบหลังติดเบาะ และเมื่อต้องชะลอหยุดรถในจุดที่กำหนด ก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจ การควบคุมพวงมาลัยสามารถบังคับทิศทางได้เหมือนขับรถทั่วไป ทั้งๆที่ตอนช่วงนั้นขับขี่มาด้วยความเร็ว ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะมาจากระบบช่วยการขับขี่ พี เอ เอส เอ็ม และ พี ดี ซี ซี ของ Porsche ที่เข้ามาช่วยให้รถมีการทรงตัวที่หนึบแน่นในการขับขี่ สถานีที่สอง Handling จะเป็นสถานีที่ให้ขับไปด้วยความเร็วตามลายสนาม โดยจะมีการวางไพลอนดักไว้ตามโค้ง และหักหลบซ้ายขวาด้วยความเร็ว และยังสามารถสัมผัสถึงพละกำลัง ที่สามารถเรียกใช้ได้ทันทีทุกครั้งที่กดคันเร่ง และยิ่งถ้าได้การปรับเปลี่ยนมาใช้โหมด Sport Plus ก็จะทำให้สามารถสัมผัสถึงอัตราเร่งได้รวดเร็วกว่าเดิม และที่สำคัญการควบคุมพวงมาลัยระบบช่วงล่างก็ปรับการขับขี่เป็นแบบสปอร์ตหนึบแน่นขึ้นตามโหมดที่เลือกใช้ มาถึงสถานีสุดท้าย สลาลอม โดยจะมีการวางไพลอน ให้ขับหลบหลีกซ้ายขวา ทั้งเที่ยวขาไปและขากลับ ซึ่งก็ทำให้ได้สัมผัสถึงสมรรถนะของพวงมาลัย ที่มีการควบคุมที่คล่องตัว แม่นยำระบบช่วงล่างของ Porsche Cayenne E-Hybrid ที่มีความหนึบแน่นนุ่มหนึบทำให้การขับขี่ในสถานีนี้ทำได้อย่างคล่องตัว และขับง่ายกว่าที่คิด ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ จากการที่ได้มาทดลองขับ Porsche Cayenne E-Hybrid ที่ในรุ่นนี้ได้รับการปรับพัฒนาไปหลายจุดทำให้การขับขี่ทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน พละกำลังจากเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบช่วยการขับขี่ต่างๆของ Porsche เมื่อทำงานรวมกันแล้ว จึงเป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่ง และที่สำคัญในช่วงนี้ ทาง Porsche ประเทศไทยมีการประกาศราคาใหม่แบบเร้าใจ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง หกจุดสาม ล้านบาท ที่ถูกกว่าตอนเปิดตัว และยังมาพร้อมกับการรับประกันจาก Porsche แบบยาวๆ เรียกได้ว่าถ้ากำลังมองหารถอเนกประสงค์ ที่มีครบทั้งสมรรถนะ ความหรูหรา Porsche Cayenne E-Hybrid ก็เป็นทางเลือกแรก ๆ ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ AutoThailand ดอท คอม ครับ